สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับบทนี้เป็นบทของเซตนะครับเรื่องที่เราจะมาดูในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่อง union intersection นะครับแล้วก็ complement นะครับมาดูทีละส่วนครับ union นะครับสัญลักษณ์ที่ใช้แทนคำว่า union นะครับจะเป็นคล้ายๆตัว U แบบนี้นะครับ union คืออะไรตามความหมายตรงนี้ครับ A union B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A หรือ x เป็นสมาชิกของ B คำว่าหรือนะครับในทางคณิตศาสตร์เนี่ยหมายความว่า ภายในปีกกาเปิดปิดตรงเนี้ย สมาชิกที่บอกว่าเป็น x เนี่ยอาจจะเป็นสมาชิกใน A อย่างเดียว หรือใน B อย่างเดียว หรือเขาอาจจะเป็นสมาชิกทั้งใน A และก็ทั้งใน B เลยก็ได้นะครับนี่คือลักษณะของ A union B ความหมายจะเป็นอย่างนี้ มาดูตัวอย่างให้ชัดเจนครับครูโอมให้เซต A ครับสมาชิกคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เซต B ครับสมาชิกคือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เวลาเราพิจารณาว่า A union B นะครับสมาชิกจะเป็นอะไรบ้างเราก็แค่ดูว่าเลขอะไรที่อยู่ใน A หรือเลขอะไรที่อยู่ใน B ก็คือเอามาใส่เป็นสมาชิกของเซต A union B ให้หมดขณะนี้ถ้าเราดูเซต A ก่อนนะครับเลขที่อยู่ก็คือมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เราก็เอามาสร้างเป็นสมาชิกของเซต A union B ได้เลย พอดูเซต A เสร็จก็ไปดูเซต B หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง กับ สาม เราเอามาสร้างแล้วครับ ดังนั้นเราไม่ต้องเอามาเขียนซ้ำแล้วเพราะในปีกกาเปิดปิดเนี่ยอะไรที่ซ้ำกันเราเขียนแค่ครั้งเดียวก็พอนะครับดังนั้นมันก็เหลือแค่เลขห้ากับเลขเจ็ด นะครับที่จะต้องเอามาใส่เพิ่มนี่คือเซต A union B ครับสมาชิกก็จะมีลักษณะแบบนี้ นักเรียนอาจจะมองสั้นๆอย่างนี้ก็ได้ว่าลักษณะของ A union B หมายความว่าเราเอาหมดเลยทั้งใน A ใน B มีเลขอะไรอยู่บ้าง นะครับทีนี้ถัดไปครับ intersection นะครับ intersection อาจจะเรียกสั้นๆว่า intersect มาดูความหมายของเขาครับ A intersect B นี่คือสัญลักษณ์ของเขานะเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A และ x เป็นสมาชิกของ B ในทางคณิตศาสตร์ครับคำว่าและเนี่ยหมายความว่า x ก็ต้องเป็นสมาชิกของ A และ x ก็ต้องเป็นสมาชิกของ B ด้วยในเวลาเดียวกัน มันจึงเอามาสร้างเป็นสมาชิกภายในเซต A intersect B ได้ ดูตัวอย่างนะครับเซต A ครับสมาชิกคือ สอง สาม ห้า เจ็ด เซต B สมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาเราพิจารณาว่า A intersect B สมาชิกจะมีอะไรบ้างเราก็แค่ดูว่า สมาชิกตัวไหนที่อยู่ใน A และอยู่ใน B ไปพร้อมๆกันนะครับตัวนั้นแหละครับจะเป็นสมาชิกของเซต A intersect B ขณะนี้ถ้าเราลองดูมันก็มีแค่เลขสองกับเลขสามนะครับเท่านั้นครับที่มันอยู่ทั้งใน A และก็ใน B ดังนั้นเลขสองกับเลขสามก็เลยเป็นสมาชิกของเซต A intersect B ไปทันที นะครับ intersect เราอาจจะมองเป็นลักษณะง่ายๆว่าลักษณะของ intersect B เนี่ยก็คือเอาเลขที่ซ้ำกันทั้งในสองเซต ถัดไปครับ complement complement สัญลักษณ์ที่ใช้แทนครับก็คือจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราอ่านครับ A complement ครับความหมายเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์และ x ไม่เป็นสมาชิกของ A หมายความว่าอะไรหมายความว่า A complement เนี่ยสมาชิกใน A เราไม่เอาครับ ที่เหลือนอกนั้นเราเอาหมดเลย นะครับนี่คือลักษณะของ complement มาดูตัวอย่างครับเอกภพสัมพัทธ์ให้มาครับสมาชิกคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซต A สมาชิกมี ศูนย์ กับ สอง ถ้าเกิดเราจะหาว่าดูถ้าเราถ้าเราจะหาดูว่า A complement สมาชิกจะมีอะไรบ้างเราก็ดูแหละครับว่า ศูนย์ กับ สอง นั่นแหละครับที่เราไม่เอาแต่ที่เหลือเราเอาหมดเลยซึ่งที่เหลือ ก็มี หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็ ห้า นี่คือ A complement ครับ ถัดไปครับผลต่างระหว่างเซต ผลต่างระหว่างเซตนักเรียนต้องดูดีๆนะครับที่สำคัญตอนแรกเลยนักเรียนครับ A ลบ B กับ B ลบ A เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีสมาชิกเหมือนกันนะ เรามาดูความหมายดีๆครับ A ลบ B นักเรียนจับตัวหน้านะ A ลบ B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A และ x ไม่เป็นสมาชิกของ B นั่นหมายความว่าถ้าเราพิจารณาว่า A ลบ B สมาชิกจะมีอะไรบ้างเราก็ต้องดูครับ สมาชิกในเซต A มีอะไรบ้าง อะไรที่มันอยู่ในเซต B ด้วยนะเราจะไม่เอาตัวนั้น พอ B ลบ A ครับ เช่นเดียวกันครับคือเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ B และ x ไม่เป็นสมาชิกของ A จับตัวหน้าอีกแล้ว เราก็แค่ดูว่าสมาชิกอะไรบ้างที่อยู่ใน B ตัวไหนที่ไปซ้ำกับใน A เราจะไม่เอา นี่คือลักษณะของการพิจารณาผลต่าง พิจารณาตัวอย่างให้ชัดเจนครับเซต A สมาชิกคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เซต B สมาชิกคือ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าเราจะพิจารณาว่า A ลบ B สมาชิกจะมีอะไรบ้าง นะครับเราก็ดูว่าใน A เนี่ยสมาชิก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ตัวไหนบ้างที่อยู่ใน B ตัวนั้นแหละครับที่เราจะไม่เอา ศูนย์ เราจะเอาฮะ หนึ่ง เอาครับ สอง เอาครับ สาม กับ สี่ เราจะไม่เอาครับเพราะใน B มันมีตัวนั้นอยู่ ดังนั้นครับ A ลบ B สมาชิกก็เลยเป็น ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สอง เท่านั้นมี สาม ตัว สุดท้ายครับ B ลบ A หรือผลต่างระหว่าง B กับ A นักเรียนจะเอานักเรียนจะสร้างสมาชิกได้โดยการพิจารณาว่าอะไรบ้างที่อยู่ใน B และที่มันไปซ้ำกับ A ตัวนั้นแหละครับที่ไม่เอา ถ้าดูจากตรงนี้ สาม กับ สี่ ครับมันมีใน A ดังนั้น สาม กับ สี่ เราจะไม่เอาเราจะเอาแค่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด นี่คือลักษณะของผลต่างหนูอาจจะจำเป็นคำสั้นๆว่าลักษณะของ A ลบ B หรือ B ลบ A เนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่เอาในตัวหน้าครับ แต่อะไรที่อยู่ในตัวหลังด้วยสมาชิกตัวนั้นเราจะไม่เอานี่คือลักษณะของ ผลต่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ